สวัสดีครับ Up to me คันที่นะครับ วันนี้เป็น อี พี ที่สองนะครับ ก็ ด้วยความ รีบร้อนนิดนึงนะครับว่า โครงการมันจะเมื่อไหร่ คือหลังจาก อี พี ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ส่งเอกสารไปยัง ร้านปืนเอกพัฒน์นะครับ ที่ ที่คลัง ก็มี สำเนาบัตรข้าราชการ สำเนาทะเบียนบ้าน แล้วก็ตัวรูปสลิปที่เราสแกนจ่ายเนี่ยนะครับ ไปปริ้นออกมา ก็ส่ง อี เอ็ม เอส ไปนะครับ ส่งไปเมื่อวันศุกร์ ที่ ยี่สิบสอง นะครับ ก็ชำระเงินก็วันที่ ยี่สิบสอง ครับ ส่งไปเมื่อวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง แล้วก็ ตรวจเช็คเส้นทางนะครับ tracking จาก เว็บ อี เอ็ม เอส ดูนะครับ เช็คจากเว็บไปรษณีย์ครับ เช็คเลข อี เอ็ม เอส ดูก็ พบว่ามีการเอาไปนำจ่ายแล้วเมื่อวันเสาร์ แต่ว่า หน่วยงานราชการมันปิดนะครับ ก็วันจันทร์ก็ลุ้น ว่ามันจะได้เมื่อไหร่ ปรากฏว่ามาได้มาดูเช็คสถานะอีกทีสักประมาณหกโมงเย็น ก็มีการนำจ่ายแล้ว คราวนี้ก็เลยมาลุ้นดูนะครับว่า แล้ว ตัว ใบเข้าร่วมโครงการเนี่ย เราจะได้เมื่อไหร่ นะครับ ก็ กลางคืน วันจันทร์เนี่ยนะครับ วันที่ ยี่สิบห้า ก็เลยเช็คเลย ปรากฏว่าสถานะ ใบเข้าร่วมโครงการเนี่ย แอคทีฟ ให้แล้ว นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็จะ แนะนำพี่ๆนะครับ มา ตรวจเช็คแล้วก็พิมพ์ใบเข้าร่วมโครงการ นะครับ พิมพ์ใบเข้าร่วมโครงการก็มาที่เมนู พิมพ์ใบเข้าร่วมโครงการนะครับ ที่ไฮไลท์อยู่บนจอนี้เลยนะครับ เสร็จแล้วเลือกโครงการ แล้วก็ ใส่ เลขบัตรประชาชนเข้าไป กดค้นหานะครับ มาแล้ว ลำดับการชำระเงินนะครับ วันที่ชำระเงิน ชื่อสกุล ระบบเขาแก้ให้นะครับ เดิมเนี่ย ชื่อมันไม่มีคำนำหน้าชื่อ เพราะว่า เอ่อตอนที่สมัครสั่งจองเนี่ยนะครับ มันเขียนว่ายศ แล้วเราก็ไม่มียศ ก็เลยไม่ได้ใส่นะครับ นี่เขาก็มาแก้ให้ละ ใส่ให้ละ เลขบัตรประชาชน สถานะการชำระเงินนะครับ แล้วเราก็มาลองดูซิว่า ใบเข้าร่วมโครงการเนี่ยหน้าตาเป็นยังไง หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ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  อ่ะ มีแผ่นเดียวใบเดียวนะครับใบเดียว ทีนี้ใบนี้เราก็ปริ้นนะครับแล้วก็เอาไปที่ อำเภอเพื่อไปประกอบขอกับปสาม นะครับ ทีนี้ในปสามมีอะไรบ้างในปสามนะครับก็ มี ทะเบียนบ้าน นะครับ บัตรประชาชน ถ้าเกิดว่า เอาไว้ใช้เพื่อกีฬานะครับก็มีบัตร สมาชิกสนามยิงปืน แล้วก็หนังสือรับรอง ของสนามยิงปืน นะครับ บัตรประจำตัวข้าราชการ นะครับและอาจจะมีพวกทรัพย์สินแนบไปเช่นเล่มรถนะครับหน้าเล่มรถแนบไปด้วย ทั้งหมดเนี่ยนะครับถ้าเป็นอำเภอที่ที่ผมอยู่เนี่ยก็จะ ต้องเอาตัวจริงไปด้วย นะครับเพราะว่าบางทีเราปริ้นจาก เครื่องปรินเตอร์แบบ all in one เนี่ยนะครับสแกนแล้วก็ปริ้นเนี่ย มันไม่ชัดไม่คม แล้วเขาก็กลัวแบบว่าถ้าเกิดว่ามันมีเหตุสุดวิสัยเช่นมีหยดน้ำมีน้ำแล้วมันจะทำให้ ตัวเลขหรือว่าอะไรเนี่ย มันคลาดเคลื่อนไปได้ นะครับฉะนั้นก็ติดตัวจริงไปด้วย ทบทวนนะครับมี บัตรประชาชน บัตรข้าราชการ ทะเบียนบ้าน บัตรสมาชิก สนามยิงปืน หนังสือรับรองสนามยิงปืน ใบเข้าร่วมโครงการตัวนี้ นะครับ แล้วก็อาจจะเป็นพวกหลักทรัพย์เช่น สำเนา บัญชีเงินฝากนะครับเดินรายการให้ด้วยให้เป็นปัจจุบัน ประมาณนี้นะครับก็เอาตัวจริงติดไปด้วยนะครับแล้วก็เผื่อๆก็คือสำรอง ถ่ายไปด้วยก็ได้นะครับอย่างละหนึ่งชุด ก็เดี๋ยวเราก็ไปลุ้นกันใน อี พี ต่อไปนะครับว่าปสามจะได้หรือไม่ถ้าได้นะครับใน อี พี ที่สามเนี่ย ได้ปสามปุ๊บ นะครับเราก็จะไป ที่สนอสเลยนะครับ ก็จะเป็นการเดินทางยาวนะครับ จากอำเภอได้ปสาม สองตอนมาแล้วก็ไปที่ ไปรับปืนเลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดข้างในถ้าถ่ายได้ก็จะถ่ายเท่าที่ถ่ายได้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็น สถานที่ราชการนะมันก็อาจจะไม่สะดวกในการถ่ายสักเท่าไหร่ นะครับก็อาจจะเป็นภาพนิ่งเล็กๆน้อยๆนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับใน อี พี สอง ก็ จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ